กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้ติดตามการลดปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่การพนัน อบายมุขที่ใกล้ตัวเข้ามาทุกทีในกิจกรรม Young สุขYoung ไม่เสี่ยงในโครงการสานพลังเยาวชนอีสานห่างไกลปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่การพนันอบายมุขที่อยู่ใกล้ตัวทุกคน และตามมาด้วยการตั้งคำถามเรื่องการทำให้ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้อยู่ห่างไกลจากชีวิตพวกเราสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Young สุขYoung ไม่เสี่ยงภายใต้โครงการสานพลังเยาวชนอีสานห่างไกลปัจจัยเสี่ยงสร้างการรับรู้และทำความเข้าใจปัจจัยเสี่ยงเรื่องเหล้าบุหรี่การพนันกับเด็กและเยาวชน
แล้วปัจจัยเสี่ยงจำนวนมากเลยสัมพันธ์กับพฤติกรรม เช่นการเริ่มต้นสูบบุหรี่การเริ่มต้นดื่มเหล้านะครับการติดพนันหรือ วัยสำคัญเลยครับที่เราควรจะต้องดูแลกันแล้วก็ จิตวิทยาสำคัญของการดูแลเด็กเยาวชนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการห้ามและการสอนการให้เขาได้เข้าใจและเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ ดูแลสร้างพฤติกรรมระยะยาวแล้วก็แม้แต่เพื่อนด้วยกันเนี่ยบางทีเขาก็ฟังเพื่อนด้วยกันมากกว่าที่จะฟังแต่ผู้ใหญ่หรือครูค่ายกิจกรรมนี้นะครับ Young สุขYoung ไม่เสี่ยง เด็กได้เรียนรู้ ถึง แก่นของปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาไม่ว่าเหล้าบุหรี่การพนันนะครับหรือแม้แต่ การติดเกมท้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หาทางแก้ไข นะครับเสนอ ผลิตสื่อต่างๆที่เขาคิดว่าเพื่อนเขาจะเข้าใจสสจะรวบรวมไว้นะครับแล้วเราจะ พัฒนามันต่อ ในการที่จะใช้นี่ขยายผลวงกว้างต่อไปครับ
รายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าอัตราการสูบบุหรี่ในกลุ่มเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีอยู่ที่ร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด พบนักสูบหน้าใหม่สูบบุหรี่ไม่เกิน หนึ่ง ปีจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด เริ่มสูบบุหรี่ช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีอัตราการดื่มแอลกอฮอล์ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในช่วงร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า ส่วนสถานการณ์การพนัน มีการสำรวจประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้า เกิดจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนรอบข้างเล่นการพนัน เยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเล่นการพนัน สี่ล้านสามแสนคนเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงที่เด็กจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ การพนัน และการมีรักในวัยเรียน การสื่อสาร การทำให้เด็กเข้าใจปัญหาและผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ กระบอกเสียงจากกลุ่มเพื่อนๆ เป็นพลังสำคัญที่จะส่งต่อได้เนื่องจากหลายโรงเรียน หลังจากที่ตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมโครงการ Young สุขYoung ไม่เสี่ยงกับสสส ได้นำประสบการณ์กลับไปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ แล้วทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
ในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ครับคือการนำนักเรียนมาคือเราคิดว่านำนักเรียนที่เป็นนักเรียนที่มีกลุ่มที่มีทั้ง มีปัญหาแล้วก็กลุ่มนักเรียนที่มีพฤติกรรมดีนะครับเพื่อที่จะมาเป็นแกนนำเป็นเยาวชนต้นกล้าเพื่อที่จะไปต่อยอดในการที่จะซักชักจูงนะครับเพื่อนๆได้ออกห่างไกลนะครับจากปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นะ
แกนนำที่เข้าร่วมโครงการจะนำความรู้ไปบอกต่อเพื่อนๆที่โรงเรียนในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน ตักเตือน แนะนำ และพูดถึงโทษต่างๆที่เกิดจากการดื่มเหล้าสูบบุหรี่เล่นการพนัน หรือท้องไม่พร้อม โดยจะทำกิจกรรมต่างๆ มีการผลิตสื่อเพื่อหวังผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับตัวเอง ครอบครัว คนรอบข้างและสังคม บางคนเลือกผลิตสื่อโปสเตอร์เพื่อสื่อสารไปยังคนที่สูบบุหรี่ค่ะ
เกิดมาจากลุงหนูเองค่ะ เพราะว่าลุงเป็นคนที่สูบบุหรี่ค่ะ อยากจะเอาความรู้ตรงนี้ไปแนะนำแล้วก็ไปบอกค่ะ ให้เลิกซะตอนนี้ยังไม่สายค่ะ
คลิปเกี่ยวกับแบบว่าเป็นเรื่องแบบชีวิตของเด็กคนหนึ่งค่ะ ที่เขาแบบเหมือนจะไปแบบไปหลงกับเรื่องการสูบบุหรี่แล้ว แต่สุดท้ายมันก็หักมุมว่าชีวิตเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะให้เขาให้เยาวชนรุ่นใหม่อะค่ะ เห็นว่า ถ้าเราเลือกที่จะเดินทางนี้มันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้เลือกไปในทางนี้อะค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นเรื่องที่เสี่ยงๆอะค่ะ มันก็จะไม่เกิดขึ้น
อยากให้คนรุ่นใหม่นะคะ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดค่ะ เพราะว่ามันมีโทษแล้วก็รุนแรง
อยากจะฝากเยาวชนทุกคนนะคะว่าสารเสพติดมันเป็นสิ่งไม่ดี ก็อยากจะให้ทุกคนหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะว่าถ้าเรารักคนอื่นและรักตัวเอง ก็อยากจะให้ทุกคนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะคะ
Young สุข Young ไม่เสี่ยงเป็นอีกหนึ่งพลังสื่อสารชวนเพื่อนลดละเลิกอบายมุขทุกชนิด ลดปัจจัยเสี่ยงในโรงเรียน โดยสสสกับภาคีเครือข่ายตั้งเป้าหมาย จะนำร่องใน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนเครือข่ายภาคอีสาน เตรียมขยายผลสู่โรงเรียนครอบครัว ชุมชนทั่วประเทศ สร้างสุขภาวะที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ